ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับทั้งผู้ที่รับชมไลฟ์และผู้ที่รับชมย้อนหลังครับ วันนี้มารับชมการแข่งขันครับกับ Sea Herson Settering ครับ week ที่ สาม รอบที่ สอง ครับ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คู่ที่ เจ็ด ครับผมระหว่าง ทะลุถุงครับปะทะ Awakening ครับผมคู่แรกครับรอบ สิบหก ทีม ได้ยินเสียงบอสจีนครับตรงนี้ครับ แล้วคุณ แล้วคุณทบวงก็ใช้วัดจีนครับยกตรงนี้และได้คุณอัมตี้มาด้วยครับเมื่อกี้ครับ ไม่เลยจะเชื่อจริงๆครับไปสองทีแล้วโดนสวนทันทีตายเลยครับ เดี๋ยวทีเต็มครับสิบสองนาทีครับตรงนี้ครับแล้วหายไปเลยครับเรียบร้อยครับยินดีกับ Awakening ครับเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับ โดนสองตัวก็ยังสวยครับ <laughs> เลยคือแข่งเยอะเอ้ยแบกมาทางนี้สักตัวเหลือจะเชื่อ เบาๆไม่มีมูลาดเงี้ยมีเอาชัยวัตถุอย่างเงี้ยโอ้โหแกงเวก มาอย่างหนาเลยเหลือจะเชื่อ เบาๆนะ นี่ขอโทษด้วยนะครับ Energy อาจจะไม่เอ่อ Energy for Energy สักเท่าไหร่นะจากค่อนข้างเครียดครับช่วงนี้นะไม่โดนขี้เกลืออะไรเลย <laughs> เฮ้ยออกฟ้า เรื่องดีอ่ะ โอ้โห กูเลยจะเครียดเลย
เฮ้ยพี่ชาย
สวยครับอุ้ยทันด้วยนะ นี่โดนสวย เยี่ยมมาก <laughs> จีนี่หว่าไม่ต้องไปเล่นพีพีเนี่ย นี่ไง หมุนโชว์ว่าวไปทีนึง สวยครับ สุดยอดไปเลยจับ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  สวยครับ เอ้าทำไมมันไม่ไม่ double นะ อ้าวเด้งเข้ามืออย่างนี้หวานเจี๊ยบสิครับ <laughs> จับมัน จับมัน <laughs> ไข่แตกไปเลย <laughs> อนกอนก
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
<laughs> ยอดหรือ ไม่จะรู้อ่ะ โอเคครับมารับชมการแข่งขันครับ Waterman Settle Ring ครับรอบนี้เป็น รอบแปดทีมสุดท้ายครับคู่สุดท้ายครับระหว่าง Awakening ปะทะบอดกินไปครับ เรียบร้อยครับ <laughs> แตกไวๆครับแม่ เหมือนจะสโลว์ป้อมได้เลยนะครับทางฝั่ง Awakening ครับยินดีกับฝั่ง Awakening ครับเข้ารอบสี่ทีมครับผม อ้าว เฮ้ยจิวเล่นเป็นนี่หว่า เอ้ยดีกับไอจีอยู่เดี๋ยวเปล่าวะเอ้ยมันตายน้อยน่ะ ไปกันต่อครับเฮีย
พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน้ฟังก่อน
โอ ยฮัลโหล เออก็จะมีคนเห็น เด็กโชค จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์
จงลุกโช นเฟรมไคเซอร์
โอเคครับไปรับชมการแข่งขันวัวกันต่อเนาะเดี๋ยวรอบสี่ทีมสุดท้ายเลยครับผมมี Impossible ปะทะ My Dream หรือ Late ปะทะ Alchemy นะครับผม วันนี้รู้สึกว่าทางอ่า The Secret เนาะก็ชนะมันมอมาได้ด้วยครับ แต่ไปแพ้ My Dream เนาะไม่น่าสนใจอยู่นะแต่ไม่ได้ดูนะ จะมารับชมการแข่งขัน War Tournament ครับ รอบสี่ทีมสุดท้ายครับ คู่ที่สองครับ ระหว่างในเรื่องอ่า Nevertheless ครับปะทะ Awakening เนาะครับผมเรียบร้อยครับ ทางฝั่งด้านบนเข้ามาครับทางฝั่งของ Nevertheless แพ้ไปยินดีกับ Awakening ครับ <laughs> เอาจริงอ่ะน้อง เอาจริงเลยแบบน้อง อันนี้ โดนดี แล้วอย่างนี้ ขอหักไปเลยครับ เยอะ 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 เอาอะไรครับสุดหล่อ โดนหลอก อืม อ้ายอี Bomb has been planted. เอ้ย มาดีน้อง มาดีครับน้อง นี่ โดน โดนอย่างนี้โดนเสียรู้ yeah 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 ชนะ เย้ยินดีกับ AKP ด้วยครับรอบนี้ชนะนะครับผม ตึงเกินนะครับ ไปครับน้อง โอ้ย นั่นแน่ทำอะไรกันจ๊ะเออเออ ไปด้วย
พี่ฟังก่อน พี่ฟังก่อน พี่
ตายไปแล้วแล้วแรงด้วย กูแตกเฮ้ยเฮ้ยออกใกล้ๆหน่อยเออ เฮ้ย เออ แพ้ no รอบชิงชนะเลิศครับ ระหว่าง Impossible ครับปะทะ Awakening ครับ รอบอ่า ที่สองเนาะของวีคที่สามนะครับผมเนาะ